สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ ได้โอกาสนะครับมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับกับปั๊มน้ำที่ผมเคยรีวิวมาแล้วนะครับ ที่ใช้ดูดน้ำจากถังนะครับ แล้วก็กรอกใส่ขวดนะครับผม ตอนนี้ก็คือ ได้พังเรียบร้อยนะครับก็คือไม่ได้พังเพราะอะไรนะครับตัวชาร์จ USB เนี่ยมันหลุดนะครับมันหลุดออกมานะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งยัดเข้าไปคืนนะครับ แล้วก็ หลังจากใช้งานมาก็เกือบครบปีแล้ว เกือบครบปีนะครับก็ราคาไม่ถึง100นะครับตอนนี้หรือ100กว่าบาทผมจำไม่ได้นะครับน่าจะไม่เกิน100นะ ก็เสียนะครับเสียแค่ตัวชาร์จตัวนี้นะครับ ตัว USB หลุดนะครับผมก็ได้เสียบเข้าไปคืนละ แล้วก็เดี๋ยวจะบัดกีเข้าไปคืนดูซิว่ามันจะชาร์จเข้าไหมนะครับถ้าชาร์จเข้าก็โอเคนะใช้ต่อแต่ถ้า ชาร์จไม่ได้แล้วเสียแล้วก็เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่นะครับเพราะว่าตัวนี้ใช้งานคุ้มค่าเลยนะครับชาร์จทีเดียวกรอกน้ำได้ประมาณ1ถังครึ่งนะฮะ1ถัง20ลิตรก็ประมาณ30 ลิตรก็แบตหมดประมาณนี้นะครับแต่ว่าใช้ไปนานๆจะดูดได้น้อยลงนะครับถ้าชาร์จเต็มแล้วนะครับผม ก็ถือโอกาสนะครับเดี๋ยว พอดีมีตัวบัตรกีอยู่นะครับเดี๋ยวมาซ่อมกันนะครับว่าซ่อมได้หรือเปล่านะครับตัวนี้หลุดทุกขาเลยนะฮะ เมียว เมียว อะเมียวซ่อมให้หน่อยเมียว <laughs> เมียวมองแล้ว นี่นะครับเสียบบัตรกีแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะซ่อมได้ไหม เดี๋ยวหาอะไรตั้งกล้อง ตั้งไม่ได้ เดี๋ยวดูว่าตัวบัตรกีจะบัตรกีได้ไหม ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ทำการบัตรกีเรียบร้อยนะครับเห็นรอยบัตรกีไหมครับตัว ตุ่มๆเนี่ยนะครับ ก็ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับในการบัตรกีแต่ยากหน่อยนะครับเพราะหัวบัตรกีเราใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาเทสชาร์จดูว่าชาร์จเข้าไหมนะครับ ถ้าชาร์จเข้าก็จบนะครับ ก็คือใช้งานได้ต่อนะครับ ชึบ ชาร์จเข้าเลยครับไฟติดครับผม เป็นอันใช้ได้นะครับเดี๋ยวลองกดดู ทำงานได้ตามปกตินะครับแหลมเลยนะครับโอ้โห สรุปก็คือ ซ่อมได้นะครับไม่ต้องซื้อใหม่นะครับก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับครบปีแล้วยังไม่เสียนะครับผม ตัวนี้นะครับ แต่ว่ามันจะดูดน้ำช้านิดนึงนะครับผม ก็ โอเคนะครับสำหรับ การซ่อมตัวปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำเอาไว้ดูดน้ำจากถังเนี่ยถังนี้นะถัง 20 ลิตรนะครับของผมนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆที่ นะครับ ซื้อไปใช้แล้วก็เสียนะครับเสียอาจจะ ตัวนี้หลุดนะครับหรือว่าแบตหมดถ้าแบตเสื่อมก็น่าจะหามาเปลี่ยนได้นะครับถ้ามีแบตแบบนี้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนที่เข้ามาดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ